กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วย ของเล่นของใช้ เรื่อง การเก็บของเล่นของใช้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บของเล่นของใช้กันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการเก็บของเล่นของใช้ที่ถูกต้อง คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นิทานเรื่อง ออกไปนะ เจ้าปีศาจ เด็กๆพร้อมที่จะรับชมและรับฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ออกไปนะเจ้าปีศาจ ภาพและเรื่องโดย เหมือนฝัน ทรัพย์อเนก คืนหนึ่งฝนตกหนัก เด็กหญิงระเบียบกับเด็กชายวินัยเตรียมตัวจะเข้านอน พายุพัดผ้าม่านปลิว หน้าต่างกระแทกดัง ตึ้ง ตั้ง ไฟดับมืดลง เหมือนปีศาจกำลังจะมา สองพี่น้องมุดอยู่ใต้ผ้าห่ม ตัวสั่นเทาด้วยความกลัว กรี๊ด เด็กหญิงระเบียบร้องกรี๊ด เมื่อมีบางอย่างมาเกาะที่หัว เด็กชายวินัยร้องลั่น เมื่อเห็นตาแดงๆ อยู่ที่ปลายเตียง สองพี่น้องรีบวิ่งไปที่ห้องของคุณพ่อคุณแม่ พ่อจ๋าแม่จ๋า มีปีศาจอยู่ที่ห้องของเรา คุณพ่อคุณแม่ปลอบใจลูกทั้งสองให้หายกลัว เดี๋ยวไฟสว่างแล้วเราไปไล่ปีศาจกันนะลูก เมื่อไฟสว่างขึ้น ทุกคนก็เห็นอะไรอะไรได้ชัดเจน คุณพ่อคุณแม่เห็นของเกลื่อนกลาดไปทั่วห้อง จึงบอกว่า นี่ไงล่ะ ปีศาจของลูกๆ ต้องลงมือเก็บกวาดไล่มันได้แล้วล่ะ เด็กชายวินัยเจอสมุดการบ้านที่หายไปนานอยู่ใต้เตียง เด็กหญิงระเบียบก็ดีใจเมื่อเจอดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดที่ตามหาอยู่ในกองของเล่น เด็กหญิงระเบียบเก็บตุ๊กตามาเรียงบนชั้น เด็กชายวินัยเก็บของเล่นใส่ลงกล่อง ไม่ช้าไม่นาน สองพี่น้องก็ช่วยกันเก็บของเล่น หนังสือ ของใช้ต่างๆ เข้าที่เป็นระเบียบเรียบร้อย คุณพ่อคุณแม่ชื่นชมทั้งสองแล้วบอกว่า ถ้าลูกเก็บของเป็นที่เป็นทาง ก็จะไม่มีปีศาจในห้องอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สองพี่น้องก็ไม่เจอพวกปีศาจอีกเลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ฟังนิทานจบลงไปแล้ว ถ้าเด็กๆไม่อยากให้มีปีศาจในห้อง เด็กๆจะต้องเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบนะคะ เราไปดูวิธีการเก็บของเล่นของใช้ให้เป็นระเบียบกันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
วิธีการเก็บของเล่นของใช้มีด้วยกัน สี่ วิธี วิธีที่หนึ่ง แยกประเภทของเล่นของใช้ค่ะ สอง ทำความสะอาดของเล่นของใช้ สาม ทำความสะอาดโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของ สี่ เก็บของเล่นและของใช้บนโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของให้เป็นระเบียบ การจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของ จะทำให้ของเล่นของใช้เป็นระเบียบเรียบร้อย ค้นหาง่าย หยิบใช้สะดวกค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆทำใบงานที่สี่ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยของเล่นของใช้ โดยให้เด็กๆวงกลมตัวเลขที่มีจำนวนเท่ากับรูปภาพนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งผลงานเข้ามาที่แอปพลิเคชัน บี เค Learning นะคะ ฝากผู้ปกครองช่วยดูให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ